สองไอ้น้องพ่อพี่น้อง สองพี่น้อง สองพี่น้อง
สองพี่น้อง
สองพี่น้องประชันค่ะ สองพี่น้องค่ะ
สนุกมากครับ มางานน้องบิ๊กแล้วก็แพรวพราวแสงทองสนุกที่สุดครับ บอกได้เลยว่า งานกาชาด มันคืองานกาชาด
เลิศ เลิศ มันว่ายิ่งใหญ่กว่างานกาชาดอีกว่าซั่น
เอกลักษณ์ทางผู้ไทย ของชาวผู้ไทย ของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ฝากส่งพี่ส่งน้อง
เลิศ เลิศ
ม่วนหลายพี่น้อง มาม่วนนำกันนะครับ
บอส บอสบิ๊ก แต่ว่าไม่ผ่านนะ ยังไม่ผ่านค่ะ
อะไรนะเมลี่ อันนี้ช่องเมลี่เหรอ
ของหนู ของหนู
ช่อง
พี่ลุย พี่น้องผู้มีเกียรติครับ นับช่วงเวลาต่อจากนี้
พี่ดิวโดนแบล็กเมล์นะ
ขอนำพาทุกท่านมาพบกับหัวหน้า
แอบถ่ายสองพี่น้อง
วีรพงษ์ วงศิลป์ครับผม